Tag team กันหน่อย tag team กันหน่อย tag team กันหน่อย
เย้สีเหลือง
ตอนนี้อยู่นี่แล้วครับ
อยู่
ตอนนี้อยู่นี่แล้ว
อย่างนี้เลย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Healthy Kids Season 2
Happy Healthy Kids Season 2 รายการที่รวบรวมเด็กๆจากทั่วทั้งประเทศมาทำภารกิจที่แสนสนุกมีสาระทำให้เรื่องสุขภาพเนี่ยง่ายนิดเดียวครับ
ถูกต้องครับพี่ม่อนเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่าไปกันเล
มาเล
ย
ย Tag team กันหน่อย tag team กันหน่อย tag team กันหน่อยโอเค
เย้ โอ้โห
พี่เอ็ดครับ
ครับผม
รายการของเราชื่อว่าอะไรนะฮะ
Happy Healthy Kids
Happy Healthy Kids Season 2 นั่นเองแสดงว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะต้องเล่นเกมอย่างแน่นอนครับผม
ถูกต้องครับผม ชอบเล่นกันใช่ไหม
ชอบไหม
งั้นเรามาถามเด็กๆกันดีกว่าว่าชอบเล่นอะไรกันบ้างพี่ม่อน
ได้เลยครับพี่เอ็ดครับผม เอาฝั่งใครดีครับ
ฝั่งพี่เอสก่อนก็ได้ฝั่งพี่เอสก่อนก็ได้เริ่มจากน้องก้องเลยครับปกติแล้วน้องก้องชอบเล่นอะไรบ้างครับ
ฝั่งพี่เอ็ดก่อนนะโอเค
วิ่งเล่น
วิ่งเล่นวิ่งเล่นทั่วไปเลยไหนวิ่งแบบไหนวิ่งแบบไหนวิ่งแบบไหนปึ๊บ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 ฝั่งนี้กันบ้าง
ชอบวิ่งเล่นอ๋อ มาฝั่งนี้บ้างน้องชาบูครับชอบเล่นอะไรครับ
ชอบแบบไอ้นี่หมุนวงล้อว่าใช้มือหรืออะไรวางตรง
โอ้
อ๋อใช้มือใน
สีค่ะ
ใช้มือใช้เล่นอะไรบ้างนะครับฝั่งทางนี้กันบ้างมิลิน
การเล่นโอเคครับผม
หนูแบบจะแบบว่ามันจะมีกระดาษใช่ไหมคะแล้วก็จะมีลูกเต๋าอันยักษ์แล้วก็พอทอยปุ๊บ
อ๋อ มีกระดาษมีลูกเต๋าด้วย
สมมติว่ามันได้3หนูก็ต้องเดินไป
อ๋อคล้ายๆบอร์ดเกม
มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอ้โห
ต่อไปครับน้องบัตเตอร์ชอบเล่นอะไรครับ
ที่มันเหมือนเป็นราวแล้วก็ปีนจับปีน
โอ้ปีนป่ายด้วยปีนป่ายด้วยทอฝันแล้วครับผม
ลาวจับปีนมีปีนป่าย
อ๋อกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อสุดท้ายของทีมสีเขียวครับน้องโป๊ปชอบเล่นอะไรครับ
โอ้โห
ชอบเล่นบอลครับ
ชอบเล่นฟุตบอลโอ้โห
เอาล่ะ งั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นของน้องๆให้เกิดจินตนาการแบบสูงสุดเลยพี่ม่อน
ใช่แล้วครับพี่เอสครับน้องๆรู้ไหมครับว่าวันนี้เราจะต้องมาทำภารกิจอะไรกันครับ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยใช่ไหมโอ้โห
ไม่รู้เลย วันนี้นะครับน้องๆจะต้องมาเล่นเกมกันครับผม และเกมที่น้องๆจะต้องเล่นวันนี้นะครับนั่นก็คือ Twister Game นะครับผม
เย ภารกิจ Twister Game ในวันนี้นะครับน้องๆจะได้ใช้ทักษะทางสมองและร่างกาย โดยทั้งสองทีมครับต้องส่งตัวแทนสมาชิกหนึ่งคน เพื่อมาแข่งขันบนบอร์ดเกม Twister โดยต้องใช้อวัยวะร่างกายส่วนต่างๆนะครับ สัมผัสไปที่จุดสีตามที่โจทย์กำหนด ใครล้มก่อนจะเป็นผู้แพ้ แข่งวนกันจนครบทีม เมื่อรวมคะแนนแล้วนะครับ ทีมไหนมีคะแนนเก็บเยอะที่สุด ถือเป็นฝ่ายชนะไป ว่าแต่เด็กๆตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปเล่นเกม จะต้องมีการนำวอร์มยืดเหยียดอะไรไหมพี่ม่อน
ต้องมีอย่างแน่นอนครับพี่เอสครับ เรามายืดเส้นยืดสายกันก่อนดีไหมครับ
ดีเลย
โอเค มาพี่ม่อนจะเป็นคนนำเต้นเอง นี่ ถ้าพร้อมแล้ว เพลงมาเลยครับ วอร์มไป
ไปเลยโยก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 เลยแรงอีกแรงอีกพึบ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 
ฮึบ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  ฮึบ
แรงอีกเฮ้ยแรงอีกแรงอีกสีส้มแรงอีก
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อีกไปตามพี่ม่อนเลยตามพี่ม่อนเลยไปฮึบฮึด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 โยกย่อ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 แรงอีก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 
ฮึบ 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 โอ้ยพี่ม่อนปวดแล้วใครนำเต้นแทนใครนำเต้นแทนเอาน้องชาบูไปนำเต้น
โอบ เฮ้ยชาบูชาบูชาบู เอาเต้นตามชาบูเต้นตามชาบูเต้นตามชาบูเฮ้ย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 ชาบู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 อ่ะกล้อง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 ไปต่อเลยไปต่อเลยเฮ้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 ยแรงอีกแรงอีก
ชาบูถอยมาปุ๊บใครต่อใครต่อใครต่อชาบูดิ ใครต่อชาบูเอากล้องไป ท่าอะไรครับเนี่ย เอาใครต่อไปน้องบัตเตอร์ไป
มารอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
โอ้โห โอ้โห
เต้นตามเต้นตามเต้นตามฮึบฮึบฮึบมิลินเตรียมตัว
ยืดเส้น
อะไรวะเนี่ย
มิลินเตรียมตัว
น้องบัตเตอร์ถอยมาปุ๊บไปต่อครับมิลิน
มิลินอ้าวมิลิ น เฮ้ยเฮ้ยโยกตามมิลินโยกตามมิลิน
โอเค
มาเลยมาเลย
คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
แรงอีกแรงอีกแรง
ตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
อีกแรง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 อีกยังไงยังไงยังไง
เส้นของพวกเราได้ยืดแล้ว งั้นเราไปชมภารกิจกันเลยดีกว่าครับ
ยังไง ไปเลย
และที่อยู่ด้านหน้าของคุณผู้ชมตอนนี้นะครับนั่นก็คือ Twister Game แสนสนุกนั่นเองครับผม
เย้
เด็กๆเคยเล่นเกมนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลย
ดีเลยครับผม
เดี๋ยวพี่ม่อนนะครับกับพี่เอสจะเป็นคนหมุนแผ่นป้ายตรงนี้และเด็กๆจะเป็นผู้เล่นโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวคู่แรกนะครับจะเริ่มต้นจากน้องชาบูและน้องก้องนะครับ
ครับผม
ส่วนเพื่อนๆแต่ละสีคอยเชียร์เพื่อนด้วยนะครับพร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วผู้แข่งขันเชิญตรงนี้เลยครับมายืนไปทางนี้ลูกมือน้องก้องด้วยครับโอเค
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวนะเราจะเริ่มจากสีก่อนนะครับผมคุณผู้ชม และสีแรกนั่นก็คือสี
สี
ฟ้าครับ
เตรียมตัวอย่าพึ่งนะดูก่อนดูก่อนนะแล้ว
เตรียมตัวนะครับ ใช้อวัยวะอะไรเอ่ย
พึบ
ฮึบ
เท้าขวาเท้าขวาสีฟ้าเท้าขวา
เท้า ขวาเท้าขวาสีฟ้าเท้าขวา โอเค
โอเค
ต่อไปเป็นสีนะครับและสีต่อไปคือสี สีเขียวครับ
สีเขียวสี
เขียว
โอ
เขียว
เตรี้ยมตัวนะเขียวอวัยวะส่วนไหนพึบ เท้าซ้ายครับผม
เท้าซ้ายครับไป
เฮ้ย โอ้โหเก่งมากๆเลยพี่บอลเก่งมากๆเลยนะครับเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อย
ว้าว เก่งมากเลยนะครับ เตรียมตัวดูสีต่อไปนะครับ
กล้องสู้ๆกล้องสู้ๆกล้องสู้ๆเร็วสีแดงและอวัยวะคือ
สีต่อไปคือสี แดงครับ เท้าขวา
เท้าขวาเท้าขวาเท้าขวาแดง
ขวา โอ้โห
เร็ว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 
และสีต่อไปคือสี เขียวครับ
เชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยเขียว
อวัยวะคือ
มือซ้ายครับผมมือซ้ายมือซ้าย
มือซ้าย โอ้โห
โอ้โหเก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งมากเลย
สีต่อไปคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีเหลืองครับ
เหลืองอวัยวะคือเท้าซ้ายเท้าซ้ายเท้าซ้าย
เท้าซ้ายเท้าซ้าย
ต้องสู้สู้โอ
มืออยู่ที่สีเขียว้นะครับโอเคเท้าซ้ายอยู่ที่
โห สีเหลืองเท้าซ้ายอยู่ที่สีเหลือง
เท้าซ้ายสีเหลืองโอเคเริ่มมาแล้ว
ไหวไหมไหวไหมใครล้มก่อนแพ้นะใครล้มก่อนแพ้นะ
ใครล้มก่อนแพ้นะครับ
ใครล้มก่อนแพ้เตรียมตัวเตรียมตัวรอบนี้นะจะเห็นผู้ชนะแล้วเร็วเร็ว
ไปกันต่อเลย สีแดง
เร็วแดงและอวัยวะคือ มือข้างขวาครับมือข้างขวามือขวามือขวามือขวา
มือขวาครับผม ใครล้มก่อนแพ้นะครับ
เฮ้ยอย่าล้มนะอย่าล้มนะอย่าล้มนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าล้มนะอย่าล้มนะ
สีต่อไปคือสี
กล้องสู้สู้กล้องสู้สู้
เขียวครับ
สีเขียวสีเขียว อวัยวะคือมือซ้ายครับผม
มือซ้าย
มือซ้าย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 
มือซ้ายเฮ้ยแต่มือขวาอยู่ไหนมือขวาอยู่ไหน
มือขวายังอยู่มือขวายังอยู่
โอเคยังสีแดงแล้วสีต่อไปคือสี
เฮ้ย
เหลืองครับ
เหลือง
และอวัยวะคืออะไรบอกเพื่อนหน่อย
เท้าซ้าย
เท้าซ้าย
เท้าซ้ายเท้าซ้าย
ครับเอาน้องกล้องยังไง
กล้อง
กล้องยังไงกล้อง
เฮ้ย
โอเค
โอเคปรบมือหน่อย
ถ้าแบบนี้แสดงว่าผู้ชนะคือสีเขียวนั่นเองครับผม
ชาบูโอเค
ได้หนึ่งแต้มไปแล้ว
นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ
คู่ต่อไปคู่ต่อไปเป็นใครดี
ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองเชิญครับ
ไปเลยมิลินยืนตรงนี้ก่อนนะครับน้องกล้องมายืนข้างเพสเลย
เราอย่าลืมเชียร์เพื่อนนะเด็กๆหายใจเข้าลึกๆครับเด็กๆหายใจเข้าลึกๆถ้าพร้อมแล้วสีแรกคือสี
หายใจลึก สีอะไรบอกเพื่อนหน่อยสี
เหลืองครับ
เหลืองอวัยวะคืออะไรอวัยวะคืออะไรบอกเพื่อนดังๆเท้าขวาเท้า
สีเหลือง
เท้า
ขวา
เท้าขวานั่นเองครับไปแล้วครับขวาเหลืองครับ
เชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยมิลินสู้ๆเดี๋ยวเพชรเป็นคนหมุนให้
สีต่อไปคือสี
สู้
ฟ้านั่นเองโอ้โห
เดี๋ยวช่วยบอกเพื่อนนะครับเด็กๆเท้าซ้าย
สู้เพื่อน เท้าซ้าย
เท้าซ้าย โอ้ และสีต่อไปคือสี
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
แดงครับ
สีแดงมันจะเริ่มยากขึ้นนะถ้าใช้มือสองข้าง
ใช้มือซ้ายครับผม
มามือซ้าย
ซ้าย
นั่นแหละยาก
ครับมือซ้ายไปที่สีแดงโอเค
สีแดงว้าว
นั่นแหละยากที่เขาเรียก
สีต่อไปคือสี
สีเขียวสู้ๆสีเขียวสู้
ว่ายาก
เขียวครับ
ๆ
เขียว
และอวัยวะคือเท้าซ้ายครับ
เท้าซ้ายไปเขียวครับ
ซ้าย
โอ้โห
ว้าวอย่างกับเต้นบีบอยเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
เชียร์เพื่อนหน่อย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 
พี่ลินสู้สู้
สีต่อไปคือสี
เชียร์เพื่อนหน่อย
พี่ลินสู้สู้พี่ลินโอ้ย
เชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อย
ฟ้าครับ
สีฟ้าสีฟ้าฮึบ มือซ้ายครับ
มือซ้ายครับผม
มือซ้ายครับผมโอ้เก่งมากเลย
สีต่อไปคือสี สีเหลืองครับ
อวัยวะคือเท้าซ้ายครับผมเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อย
เท้าซ้ายครับ โอเค
เชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อย
ต่อไปคือ
เดี๋ยวเพชรหมุนให้เดี๋ยวเพชรหมุนให้และอวัยวะ
สีแดงครับ
แด
คือ
ง
มือขวาครับผมมือขวามือขวาเป็นสีแดงเลยเฮ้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 ยลุ้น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 
มือขวาเป็นสีแดงครับ โอ้โห โอ้โหพี่เอส เหมือนเต้น B-boy ไหมพี่เอส เต้น B-boy นะ มีใครล้มหรือยังครับยังไปกันต่อครับ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
สีต่อไปคือสี เหลืองครับผม
เหลืองเหลืองเหลือง มือซ้ายครับผมมือซ้ายมือซ้ายไปแตะที่สีเหลืองเลย
มือซ้ายครับผม มือซ้ายไปเหลือง
ว้าว
ว้าวและสีต่อไปคือสี
โอ้โหทีมนี้แข็งแรงมาก
เหลืองอีกแล้วครับพี่เอส
สีเหลืองนะครับฮึบ มือซ้ายครับผมมือซ้ายมือซ้าย
มือซ้ายครับ
ไม่มีแล้วอ่ะเปลี่ยนมือเปลี่ยน
มือซ้าย
โอเค
มือซ้ายเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือไปเรื่อย
ต่อไปครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เตรียมตัวเตรียมตัว สีเหลือง
เหลืองครับพี่เอส
อีกแล้วอ่ะ
อวัยวะคือ
มือขวาครับ
มือขวาครับมือขวาไปที่สีเหลืองเลยโอ้โห
โอเคต่อไปนะครับ
ไปต่อไปต่อ
สีเหลืองอีกแล้วอ่ะ
สีฟ้าสีเหลืองโอเค
สีเหลืองอีกแล้วครับ
อ่ะมือขวาสีเหลืองมือขวาสีเหลืองที่เดิม
อยู่ที่เดิมเลย ต่อไปครับ
ไป เฮ้ยเหลืองอีกแล้วโอ้ยไปต่อไปต่อมือขวามือขวามือขวา
สีเหลืองแล้วพี่เอส มือซ้ายครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ
มือขวามือขวาอ่ะ
อ๋อมือซ้ายใช่ไหมฮะ
ไปต่อเลยครับไปต่อสีต่อไปสีต่อไป
ไปต่อเลยครับโอเค เฮ้ยสีเหลืองแล้ว
สีเหลืองแล้วโอ้โห เท้าซ้ายกันบ้างเท้าซ้ายไปที่สีเหลือง
คือตอนนี้อยู่อย่างนี้แล้วครับ
อยู่อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้เลย
ตอนนี้อยู่อย่างนี้แล้ว ไปต่อครับไปต่อครับ
อ่ะ เราจะค้างไว้สัก3
ฮึบ
ชั่วโมงพี่ม่อนโอเคสีฟ้าเตรียมตัวดีๆนะครับน้องๆมือซ้ายครับมือซ้ายมือซ้าย
สีฟ้าครับ มาต่อไปครับสีเหลืองแล้ว
บอกเพื่อนด้วยนะว่าได้เป็นอะไรนะบอกเพื่อนหน่อย มือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายไปเหลืองตลอดเลยพี่ม่อน
อย่าไปเหลืองนะฮะไปเหลืองแล้ว
เฮ้ยเหลืองแล้วโอ้ยนะครับไปต่อเลยเท้าขวาครับ
พังครับเนี่ย อยู่ที่เดิม
ไปสีต่อไปเลยพี่ม่อน
สีแดงครับมาแล้วสีแดงมาแล้ว
สีแดงสีแดงเตรียมตัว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 อ้าว เตรียมตัวนะเฮ้ย
เท้าขวา
เท้าขวาเท้าขวาไปที่สีแดงเท้าขวาไปที่สีแดงเอาดีๆนะดีๆนะ
เท้าขวา ต่อไปครับเอ๊นี่มันทาง
เชียร์เพื่อนหน่อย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 
นี่เท้าซ้ายหรือเปล่าฮะและ ผู้ที่ชนะ
สี ได้แก่สี ส
ส้มนะคร้
มเยั
บ
่
คุณผู้ชมเมื่อกี้นี้น้องบัตเตอร์ถูกแล้วนะแต่ว่าเท้านะฮะใช้เท้าขวาเป็นเท้าซ้ายแทน
มารวมพลังกันหน่อยใช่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  นะครับโอเค
เท่ากับว่า2ทีม
เสมอกันเดี๋ยวอีกรอบตัดสินรอบตัดสินรอบตัดสินนะครับรอบตัดสินรอบสุดท้ายนะครับ
โอเคครับ มาแล้วพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ของเรา
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ของเราอ่ะ
สองคนนี้นะครับจะเป็นผู้ตัดสินของทีมว่าใครจะเป็นผู้ชนะโอเคไหมครับ ถ้าพร้อมแล
ครับผม
้ว สีแรกนั่นก็คือสี
สีแดงและอวัยวะคือเท้าซ้ายครับผม
แดงครับ เท้าซ้ายไปที่สีแดงครับเท้าซ้ายถูกไหมเอ่ย ถูกต้องนะครับต่อไปสี
เชียร์เพื่อนด้วยนะ
ฮึบ
พี่
สีเหลืองครับ
เหลือง
อวัยวะคือ
เท้าขวา
เท้าขวา
ดังตะโกน
เท้าขวา
ครับ
ดังๆตะโกนดังๆตะโกนดังๆ
เท้าขวาเท้าขวา
เท้าขวาสีเหลืองโอเค
ว้าว
บอกเพื่อนด้วยนะบอกเพื่อนด้วยนะบอกเพื่อนด้วยนะ
และสีต่อไปคือสี
แต่ผมบอกพี่ป๊อกสู้
ทอฝันสู้ๆทอฝันเชียร์เพื่อนหน่อยกล้องส่งไปเชียร์เพื่อน
สีเหลืองอีกแล้วครับ อวัยวะคือ
มือ
ขวานั่นเอง
ขวาครับผม
โห
ตั้งสติดีๆนะตั้งสติใช่แล้วใช่แล้ว
เริ่มท่าแปลกๆแล้วนะฮะ ท่าเริ่มแปลกๆแล้วฮะ
วางแผนไปด้วยนะครับ
สีคือสีเขียวครับ
เขียว
เดี๋ยว
อวัยวะคือมือซ้ายครับผม
มือซ้ายไปที่เขียวครับ
เชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อยทอฝันสู้ๆ
เอ๊ะน้องทอฝันใช้มืออะไรนะ
โอ้ โห
นี่แหละครับคุณผู้ชม มือขวาแต่จริงๆแล้วคือมื
ซ้ายนะครับไม่เป็นไรครับแสดงว่ารอบนี้สีเขียวชนะเย้
อซ้ายนะครับผม
โอเคเก่งมากๆเลยนะครับเด็กๆโอเค เก่งไม่แพ้กันเลยเนาะพี่มอนเนาะนะครับ
ใช่ครับพี่ครับ
เรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยก็ได้มีการฝึกเกี่ยวกับพัฒนาการแหละนะครับของกล้ามเนื้อแล้วก็มีการวางแผนใช้สมองด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับผมเด็กๆทุกคนเนี่ยเก่งมากเลยนะครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
มาข้ามเบียดเลย เยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมากๆเลย
และผู้ที่ได้รับคะแนน1คะแนนวันนี้ไปก็คือสีเขียว
เย้
สรุปความรู้ Twister Game นะครับ ถือเป็นเกมการเล่นที่ได้พัฒนาทั้งด้านสมองและร่างกาย ฝึกการวางแผน ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ ถือเป็นเกมที่เมื่อเล่นแล้วนะครับ ได้ประโยชน์ที่หลากหลายเลยก็ว่าได้ การเล่นคือกุญแจหลักที่ช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี เหมาะสมกับช่วงวัย ซึ่งเด็กทุกคนนะครับ ควรได้เล่นอย่างถูกวิธี เพราะการเล่นเป็นเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาเด็กในวัยเรียน ให้เติบโตขึ้นอย่างมีความสุข
เพียรครับน่าเสียดายมากเลยนะครับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับผม
ครับผม อ๋อ
พบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทางช่อง YouTube ศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสสสนั่นเองครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไล
ไลค์
ค์กดแชร์กด
กด
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยไปเล่นกันต่อเถอะมาเอาสีอะไรดีฮึบใครอยากหมุนมาลุยลุย
ไปเล่นกันต่อเลยมาขยักหมุนขยักหมุนขยักหมุนมาหมุนเลยมาอย่าหมุนเลยมา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ